กราบสวัสดีทุกคนอยู่ใน Epic Play นะฮะวันนี้อยู่ใน Minecraft Hypixel เซิร์ฟ Hypixel เออนั่นแหละเกิดพูดเซิร์ฟ Sky War แล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ Sky War เอ้ยแป๊บนึง ขอซื้อ perk ใหม่ก่อน perk Hypixel Perk Hypixel Hypixel นี่นะครับ perk ผมมีแล้วแต่จะอัปเกรด 150,000โอ้โหจนเลย มันจะเล่นโหมด insane คนเข้ามาแล้ว ส่วน kit ที่ผมใช้เป็น kit โปรนะฮะ ใช้โปร ไม่ค่อยเก็บของเร็วๆช่วงนี้ ไป เอ้า what the fuck เอ้า ไม่ดูดิ เออแหลกเอ้ย ติดสถานะอะไรวะใครปาวะเนี่ย อันนี้มาคนเดียว ก็ข้ามเวลาไปก่อนก็ได้ สวัสดีเพื่อน โอ้ได้ครบ เออเผลอป้า ได้ครบเซตกันเลยทีเดียว โอ้ quick draw quick draw เจอ quick draw what the frick quick draw คิดว่า quick draw และโหดอ่ะ ชิ แตกนาแตกนา แตกนะแตกนะแตกนะ แตกแตก ก็บอกครับแตกแตกแตกแน่นอนนะ อ่ะฮี โอ้ ก็ใช้ได้ จะ full set ละ เสียวว่ะ เอ้า ใส่ผิดอีกวางผิดอีก บ๊ายบาย อูบอูบเลย อูบเลย ว้าแม่งไหนอีกตัวดาบไฟซะด้วย คลิปนี้เอาจริงๆมาทด จะลองทำให้ภาพคลิปหลายคลิปนี่ไม่ค่อยคมชัดเลยนะครับ ก็เลยจะทำให้ภาพมันชัดขึ้นนิดนึง นี่เราเล่น double จริงป่ะเนี่ย ไม่คิดรู้สึกไม่เหมือนรู้สึกเล่น double เลยนะ เจอวัว เพื่อความ glory ที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนต้องเรียกว่าสิงใหญ่ ก็ครบก็ full set แล้วอ่ะ โอ้ย อีกแล้วอ่ะ เอ้ยแล้วไอ้นั่นมัน เอ้า อ๋อฝีมือธนูตก นี่ใช้อะไรอิมวะเนี่ย อ่ะ เอา เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตายขี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้อูฟเลยอูฟเลย โอ้โอ้ อูฟเลยไม่น่าเลย นี่เล่น double จริงไหมเนี่ย เล่น double จริงๆนะ <laughs> ตาหายไปไหนอะตาลงอ่าง โดนยายตีอะโดนยายจับได้ เพื่อนคนนี้เขาไม่มีตาเหมือนเราเลย น่าสงสาร เพื่อนเราให้อะนะ เดี๋ยวนะทำไมเมาส์ช้าๆแป๊บหนึ่งเมาส์ช้าๆโอเค อย่างวะ นี่ตัวเล่น double จริงป่ะเนี่ย เอา นี่ตัวเล่น double จริงป่ะเนี่ย เจริญ โอเคก็สำหรับ episode นี้ก็ ว่าจะเล่น double นี่มันไม่ใช่ double แล้วก็จบกันไปเองก็นี้นะ ง่ายๆสั้นๆเนี่ยแหละ มันไม่ได้เล่น double เลยสักตาหรือเปล่าวะเนี่ย มันได้ double แน่ๆมัน double ใช่ไหมเนี่ย ต้อง double ดิวะ เอาไปก่อนละบ๊ายบายเจอกันใน episode หน้า